โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็มา เฉลยตัวเดิมก่อน2ข้อนะครับ ที่การบ้านที่ให้พวกเราไปนะครับเพราะว่ามีนักเรียนหลายท่านเลยนะครับ มาผิดพลาดอยู่นิดเดียวขั้นตอนสุดท้ายผิดพลาดอยู่ขั้นตอนสุดท้ายอาจจะไม่ได้ดูถี่ถ้วน นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีการผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงบ้าง มาดูข้อที่1ครับนักเรียนครับ ข้อที่1โจทย์ถามเกี่ยวกับระยะทางจากสวนสาธารณะถึงโรงเรียนครับนักเรียน สวนสาธารณะถึงโรงเรียนก็คือ ระยะทางในภาพ ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหม
ใช่ครับ
ระยะทางในภาพ 4.3 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรา ทำเริ่มขั้นตอนคือถูกต้องเลยครับแต่ น้องๆไม่ได้ดูตัวนี้ เด็กๆไม่ได้ดูตัวนี้ ที่ครูเนี่ย
เมตร
โจทย์ถามว่ากี่เมตร เรามาวิเคราะห์กันก่อน ยังจำได้อยู่ใช่ไหม มาตราส่วนที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
มาตราส่วนที่เขาให้มาเป็นมาตราส่วนอะไรครับนักเรียนจ๊ะ มาตราส่วน1 ต่อ 20,000ใช่ไหม
1 ต่อ 1
ครับ
1 ต่อ
ครับ
20,000ซึ่ง1 ต่อ 20,000จริงๆแล้วความหมายของมันก็คือ1เซนติเมตรต่อ 20,000เซนติเมตร โอเคไหม ไม่ใช่ว่า1เซนติเมตรต่อ 20,000 เมตรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหน่วยเขาไม่ระบุ
โอเคครับ
ไม่ใส่เลยแสดงว่ามันเป็นหน่วยเดียวกันสรุปว่าถ้ามันเป็นเซน 20,000 ก็ต้องเป็นเซนด้วยตรงนี้เคลียร์นะ
อืม
เคลียร์นะ ทีนี้นักเรียนมาดูเลย นักเรียนแสดงวิธีทำมาถูกต้อง แสดงวิธีคิดมาถูกต้องโจทย์ถามเป็นเมตร จากมาตราส่วน1เซนต่อ 20,000 1เซนต่อ 20,000นะครับ ย้อน1เซนต่อ 20,000 1เซนคือ ระยะทาง
ระยะ
ในภาพ
ในแผนผัง
ครับในแผนผัง 20,000 คือระยะทางจริงทุกคนแทนถูกต้องเพราะฉะนั้นในแผนผังของพวกเราแทนด้วย 4.3 ถูกต้องครับเพราะว่าจากสวนสาธารณะไปโรงเรียนเนี่ย 4.3 ถูกต้อง แล้วนักเรียนก็ จะหาระยะทางจริง
คูณ
คูณ 4.3 เป๊ะเลยถูกต้องเพราะฉะนั้น 20,000 คูณ 4.3 ตรงนี้ขออนุญาตต้องคูณให้ดูอีกไหม
ไม่ต้องครับเท่ากับ 86,000ครับ
20,000 86,000ใช่ไหมครับที่จริงมันได้ 860,000ใช่ไหมนักเรียนแต่ทศนิยม1ตำแหน่งใช่ป่ะเพราะฉะนั้นได้ 86,000ใช่ครับ หลายคน ตอบ 86,000 เมตรผิดหรือถูก
ผิด
ผิดครับ
ของใครตอบ8ของใครตอบ 86,000 มาบ้างครับมีไหม
ผมตอบ860
86,000มีไหม 86,000มีไหม
เอ้านี่ดิ
มีค่ะ
เอ้ยมีค่ะมีค่ะแสดงว่า 86,000 น่ะนักเรียนทำมาถูกครึ่งทางแล้วแหละแต่ว่า 86,000 ในที่นี้คือ 86,000 เซนติเมตรใช่ไหมครับ ถ้าโจทย์ ตรงเนี้ย ดูนี้ดีครับ
โจทย์ถามเป็นเมตร
ใช่ โจทย์ถามเป็นเมตรครับแต่ตรงนี้ 86,000 ของพวกเราเนี่ยมัน 86,000 เซนติเมตรมันเลยเป็นคำตอบที่ผิดเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงต่อคะ
เปลี่ยนให้เป็นเมตรครับ 86,000
ตัดเป็น
ถูกต้อง เซนติเมตรจำไว้เลยนะครับเซนติเมตรเปลี่ยนเป็นเมตร นักเรียนก็ต้องคิดให้ดีว่า1เมตรเท่ากับ
100เซนติเมตรเท่ากับ 100เซนติเมตร
100เซน ถูกต้อง
1 เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร
1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรเพราะฉะนั้น
เซนติเมตร
การเปลี่ยนเซนให้เป็นเมตรนักเรียนก็ต้องหารด้วยเท่าไหร่ครับ100วิธีการแบบนี้ครับเนี่ยบางคนเห็นในวิธีทำมาถูกต้องเลยเยี่ยมมาก
ร้อย ตัดศูนย์ออกไปสอง
เอาแบบนี้นะครับ
ตัดศูนย์ออกไปสองตัวก็ได้แล้ว
ถ้าครูแนะนำถ้าอยากให้หารให้มันรวดเร็วหาร100หาร 1,000 หาร 10,000 100,000 พวกนี้ครับให้ทำอยู่ในลักษณะของเศษส่วน
ตัดศูนย์ออกไป
เป็นเศษส่วนมันจะง่ายครับเนี่ยก็ 86,000 หารด้วย100ใช่ไหมครับ
100
พอทำอยู่ในลักษณะนี้นักเรียนไม่ต้องไปอะไรมากมายนักเรียนแค่ตัดศูนย์ไปกี่ตัว2ตัว
สองตัว
ล่าง2ข้างบนตัดได้แค่2ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นพอตัดเสร็จข้างล่างหมดละข้างบนก็เหลือ860
ครับ
เมตร
60
นี่คำตอบก็ต้อง
เมตร
ระยะทางจากสวนสาธารณะถึงโรงเรียนเป็น
เมตร
860 เมตรครับผม ถูกต้องเปล่า
และถูกครับ
ใครผิดอนุญาตให้แก้เลยใครผิดอนุญาตให้แก้ไปแสดงว่าส่วนมากทุกคนก็เพิ่มขั้นตอนนี้มาครับ ทุกคนก็เพิ่มขั้นตอนนี้มา
ครูครับ ข้อนี้ได้กี่คะแนนครับ
ข้อนี้ครับ
พัน
ข้อนี้เท่าเดิมก่อน
พัน
1,000 1,000 แต่ใครเรียนในซูมแก้ได้เลยแก้ได้เลย โอเคเปล่า เคลียร์ไหมใครยังมึน
โอเคครับ
มีใครมึนไหมครับ เคลียร์นะ เคลียร์เปล่าเคลียร์เด้อ โอเค
ครับ
ได้นะครับหลายคนเผลอไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปทำข้อสอบอะ ไปทำข้อสอบดูหน่วยให้ดีลูกดูหน่วยให้ดีบางทีมาตราส่วนที่เขาให้มาเป็นมาตราส่วนที่เขาไม่ระบุหน่วยแสดงว่าเป็นมาตราส่วนเดียวกันแต่ถ้าก็เปลี่ยนเป็นหน่วยอื่นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนให้ได้โอเคมาข้อ2ครับ มาข้อที่2ครับ ข้อที่2มันครับมันเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับ ระยะทางจากวัดถึงโรงเรียนครับ แต่หน่วยที่เขาให้มาต้องเป็นอะไรครับนักเรียนคำตอบต้องเป็นอะไร
กิโลเมตร
กิโลเมตรดูลูกศรที่ครู
กิโลเมตรครับ
วง ชี้ไว้ครับหน่วยตรงนี้นะครับนักเรียนจ๋าต้องเป็นกิโลเมตรนะจ๊ะ หน่วยต้องเป็นกิโลเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นก่อนอื่นค่อยมาว่ากันเขาถามระยะทางจากวัดครับนักเรียน วัดถึง โรงเรียนในวัดอะวัดอยู่นี่ โรงเรียนอยู่นี่ เราต้องทำอะไรกันก่อนครับถึงจะหาคำตอบข้อนี้ได้ก่อน
บวกกันก่อนครับ
ใช่ถ้าคุณแนะนำนะครับ
บวกเอาระยะทาง
เอาระยะทางในแผนผังเนี่ยบวกกันก่อนเพราะฉะนั้น วัดไปถึงโรงเรียนก็ต้องเอา 7.5 บวกกับ 4.3 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
นี่
ใช่
ก็เอา 7.5 บวก อ้าว ของครูอยู่นี่โทษที
สอง
เอา 7.5 บวก 4.3 ครับ 7.5 บวก 4.3 ได้เท่าไหร่ไม่ตั้งให้ดูแล้ว 11 จุด
11 11.8ครับ
11.8ครับ
โอเคใครตั้งบวกไม่เป็นบ้างตั้งบวกก็คือตั้งจุดได้ตรงกันตำแหน่งไหนตรงกับตำแหน่งนั้นถ้ามีการทดก็ทดไปปกติเปลี่ยนคำตอบ ระยะทางในแผนผังจะได้เป็น 11.8 เซนติเมตร โอเคนะทีนี้ มาแสดงวิธีคิดกันดูครับของนักเรียนถูกต้องไหมจากมาตราส่วนเดิมนักเรียน มาตราส่วนเดิม1เซนต่อ 20,000 เซน1เซนต่อ 20,000 เซน1เซนก็คือระยะทางในแผนผัง 20,000 เซนคือระยะทางจริงเพราะฉะนั้นระยะทางจากวัดถึงโรงเรียนในแผนผังได้เท่ากับ 11.8 เมื่อกี้เราหามาแล้ว นะครับไม่งงแล้วนะครับว่า 11.8 มาจากไหน เพราะฉะนั้นการที่จะหาระยะทางจริงได้ก็คือเอา 11.8 คูณไปครับทั้งสองข้าง 11.8 คูณทั้งสองข้าง
เท่ากับ
ก็
236,000
ไม่ต้องคูณให้ดูบางคนก็ใช้เทคนิคง่ายๆครับเอา 11.8 ไปคูณกับ2ใช่ไหม แล้วก็เติม0เข้าไปมันจะได้เท่ากับ 236,000 เซนติเมตรซึ่ง
36,000
ใช่ซึ่งหลายคนตอบครูมาว่าได้ 236,000 เซนติเมตรที่จริงมันผิดครับ ถ้าตอบเซนติเมตรถูกแต่โจทย์ถามกิโลเมตรเพราะฉะนั้นนักเรียนจะตอบ 236,000 กิโลเมตรไม่ได้แต่ถ้าตอบ 236,000 เซนติเมตรถูกต้องครับถูกต้อง แต่ประเด็น คำตอบของนักเรียนมันต้องเปลี่ยนหน่วยแล้วแหละ อันนี้ครั้งก่อนชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้วเคยสอนไปแล้วว่าการเปลี่ยนหน่วยเซนติเมตรเป็นกิโลเมตรต้องหารด้วยเท่าไหร่ครับนักเรียนครับจำได้ไหม จำได้
1,000ไหมครับ
พันนะ
1,000
จากเซนเปลี่ยนเป็นจากเซนเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรเลยนะ
แต่เซน 100,000ครับ
100,000
เอาตกลง100,000 หรือ 1,000 แน่ว่ามาซิ
100,000
แสน
100,000ครับ
1,000
1,000 1,000 มี
1,000
ผมว่า 100,000
100,000
1,000
1,000 หรือ 100,000
บวกหนึ่งครับ
100,000
บวกหนึ่ง
แสน
100,000บวกหนึ่ง
คือ1 เมตร เท่ากับ100 เซน แล้วก็1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร เพี้ยนจากเซนกระโดดข้ามไปเป็นกิโลเมตรเลยต้องหารด้วย100,000จำไว้เลย
แสนครับ
แสน
ใช่ครับหารด้วย100,000เพราะฉะนั้นพอเวลาหารด้วย100,000น่ะนักเรียนไม่ต้องไปตั้งหารยาวหรือว่าไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยครับเอาแบบนี้แหละครับ เอาแบบเป็นเศษส่วนนี่ไงก็ตั้งแล้วก็ ตัดทอนเป็นเศษส่วนหาร100,000เห็นไหมเราเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนมันก็คือหาร100,000นั่นเอง100,000ศูนย์กี่ตัวโอ้0 5แต่ตัวตั้งศูนย์แค่กี่ตัว3เพราะฉะนั้นตัดได้กี่ตัวนะครับนักเรียน ตัดศูนย์ได้กี่ตัว
สามตัว
สามตัว
3ตัวครับตัดได้แค่3ตัวเห็นไหมครูตัดไปละ3ตัวข้างล่าง3ตัว ข้างบน ก็ตัด3ตัวด้วย นักเรียนได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะครับ
โอ้ได้ยินได้ยินข้างล่างตัด3ตัวข้างบนก็ตัด3ตัวเพราะฉะนั้นมันจะเหลือเท่ากับ236ส่วน100ใช่ไหม
ครับ
อยากให้ใช้ความรู้เรื่องทศนิยมดีกว่า ที่จริง236ส่วน100อ่ะนักเรียนไม่ต้องมาตั้งหารละ นักเรียนใช้ความรู้เรื่องทศนิยมเคยเรียนมาตอนป .5 ครับนักเรียน เศษส่วนเปลี่ยนเป็นทศนิยมจำได้ไหม ส่วนเป็น 10ส่วนเป็นร้อยส่วนเป็นพัน
จำได้ครับ
ส่วนเป็น10เขียนอยู่ในรูปทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วนเป็นร้อยเขียนอยู่ในรูปทศนิยม2ตำแหน่ง
สอง
สองตำแหน่ง
ส่วนเป็นพันเขียนอยู่ในรูปทศนิยม3ตำแหน่งเพราะฉะนั้น ข้อนี้ง่ายเลยครับจบเลย ส่วนข้อนี้ส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ
2.2
2.36
สอง
ส่วนเป็น
2.36
2.36กิโลเมตร
ทศนิยม2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็น
2.36 กิโลเมตร
2.36
2.36 กิโลเมตรครับ
กิโลเมตร
หลายคนครูเห็นครับที่ส่งมาตอบ 23.6 ผิดไหมลูก่
เย
ผิดไหม
ผิดค่ะ
มีหลายคนตอบ 23.6 มาเสียดาย 23.6 มันเป็นทศนิยม1ตำแหน่งแต่ตรงนี้มันเป็นส่วน100มันต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง แก้เลยแก้เลยแก้เลยไม่เป็นไรแก้เลย พอเข้าใจยังทีนี้ ยากไปไหมอ่ะ
คะแนน
ไม่ไม่ไม่
ยากไปปะ แต่ส่วนมากที่ผิดครูว่าไม่ได้ยาก
ไม่ ไม่ครับ
หรอก แต่พวกเราไปดูคำถามอะไรพวกนี้
อยาก
นะครับไม่รอบคอบเพราะฉะนั้นเราเวลาไปทำข้อสอบแก้จุดตรงนี้นิดนึงนะ
ครับ
แบบ
แน่นอนแหละ นักเรียนมีโอกาสต้องมันสอบโอเน็ตนะลูกนะ เพราะว่าไม่เขาน่าจะต้องสำรวจอยู่ตอนนี้แล้วทีนี้ คำถามโอเน็ตหรือว่านักเรียนไปสอบเข้าม.1 อะไรก็แล้วแต่ละ โจทย์มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งคำถามมันจะเปลี่ยนหน่วยไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังให้ดีนะครับเป็นข้อระวัง เอาละ แต่ครูอยากมาฝึกตรงนี้ครับนักเรียน ครูอยากมาฝึกเรื่องนี้4ข้อ
ของผมมันเห็นครูหลุด share screen นะครับ
ใช่ครับ ถูกไหมเห็นไหมอ่ะ
ครับ
เห็นครับ
อ๋อไม่ครับ
ผมเห็นรูปเก่าอยู่เลยครู
ผมเห็นแล้วครับ
โอเคโอเค ครูอยากมีให้ฝึก4ข้อ มีให้ฝึก4ข้อ เตรียมสมุดไว้หน่อยครับ4ข้อภายในเวลาสัก ข้อละ10วินาที ไหวไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ลอง
ดูก่อนครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการตัดทอนนี่แหละครับ จำไว้นะ ถ้าส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่งส่วน100 2ตำแหน่งส่วนพัน3ตำแหน่ง ถ้ามีเลขศูนย์อะไรตัดทอนได้ตัดก่อน นะครับลองคิดเลขเร็วให้ครู4ข้อครับครูจะต่อยอดของเรื่องนี้นิดนึงพร้อมนะครับ ลองดูครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ถือว่า จบภารกิจวันนี้เลย ทดสอบ4ข้อลูก ข้อที่1เขียนโจทย์ลงไปนิดนึงนะโจทย์สั้นๆ ข้อที่1 530,000หาร พร้อมยัง
พร้อมครับ
ใครเสร็จแล้วกด1มาเลยนะครับแต่ไม่ต้องตอบว่าไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่นะครับ530,000หาร 100,000ครับ
ครูครับ
ครับ
เราต้องทำให้เป็นจุดทศนิยมไหมครับหรือว่าเราแค่ ตัดทอน
ต้องเป็น คำตอบ สมบูรณ์แบบเลย คำตอบต้องสมบูรณ์แบบเรียบร้อยเลยครับเป็นทศนิยมถ้าอันไหนเป็นทศนิยมก็เป็นทศนิยมถ้าเป็นจำนวนนับก็เป็นจำนวนนับ ได้ยัง
ผมบวกหนึ่งไปแล้วครับ
โอ้ได้คะแนนคิดว่าได้คะแนนแน่นอนแหละ ได้เป้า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 
ผมได้ครับ
โอ้ย8 คนแล้วครับตอนนี้ กนกพรเตวิท สุรศรีกิติพิษ เยี่ยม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 3ตอนนี้ในนี้เรามี39 คนนะครับ ส่งมาประมาณ10 คน เฉลยเลยข้อที่1เฉลยก่อนเป็นแนวทางให้ก่อนตัดศูนย์ไปกี่ตัวก่อน
สี่ตัว
สี่ตัวครับ
ได้
สี่ตัวครับ
4 ตัวครับปึ๊บข้างบนก็ตัดไป4 ตัวครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือ53 ส่วน 10ใช่ไหม53 ส่วน 10 ทศนิยมส่วนมันเป็น10ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
ครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งตำแหน่งครับ
จบครับเพราะฉะนั้นตอบ
ด้านหน้า 13
5.3 ครับกาถูกได้เลย
ถูกครับถูก
ข้อ2
1,000ใช่ไหมครับ
1,000 1,000 1,000เหมือนเดิม ข้อ2เตรียมตัวนะครับเขียนโจทย์ได้ด้วยนะเขียนโจทย์ได้ด้วยอ่ะ927,000 927,000หาร 100,000ครับ ใครเสร็จกด2ครับผม ใครเสร็จแล้วกด2ครับ ใครกด2เป็นคนแรกเนาะ โอ้โห คนแรกเมื่อกี้ใครเนาะ กิติพิษ เร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ เร็วกว่าเดิมเยอะเลยเยี่ยม เร็วกว่าเดิมเยอะเลย ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม โอเคเฉลยครับตัดศูนย์กี่ตัว
สามตัวครับ
3ครับ
Very good ตัด3ข้างบนก็ตัด3ครับมันก็เหลือเป็น927ส่วน100ส่วน100ทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก
2 ครับ
สองครับ
ยอดเยี่ยมครับเรียนตอบเป็นเท่ากับ
สอง
9.27
9.2
2 7
ว้าว เยี่ยมครับข้อที่3ครับเหลือ2ข้อสุดท้าย 68,400ครับ เขียนจดไว้เลย 68,400 หาร 1,000 ครับ ใครเสร็จกด3ครับผม 68,400 หาร 1,000 ใครเสร็จกด3โอ้โหเร็วมากครับ สุกฤตาคนแรกครับรอบนี้ ที่เหลือตามมาติดๆครับเสี้ยววินาที เยี่ยม มายังมายังมายัง กูจะเพิ่มความเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับโอ้เพียบเลย กด3เยอะแยะเลยครับตัดศูนย์ไปกี่ตัวลูก
สองครับ
สองครับ
เยี่ยม 2ตัวครับข้างบนได้2ตัวครับเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น684ส่วน10
ครับ
684ส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่งก็ต้องเป็น
หนึ่งตำแหน่ง
68.4
68.4 โอ้พระเจ้าสุดยอดข้อ4ครับ ให้เวลาแค่5วิพอไม่นับเขียนโจทย์ ข้อ4 2เลขกูผิดแน่เลยขออนุญาต ขออนุญาตแก้ไขแป๊บเดียวลูก ตอนนี้ไม่เห็นหน้าจอแชร์ครูใช่ไหม
เห็น
มันค้างอยู่ไหม ตอนนี้หน้าจอค้างอยู่ไหม
ค้างครับ
ยังค้างอยู่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ค้างอยู่บ่
ปั๊บ หนึ่ง
น้ำพริก
ข้อสุดท้าย เมื่อกี้โจทย์กูผิดเอง แชร์แชร์แชร์ อ้าวข้อสุดท้ายครับนักเรียน 210,500ครับ หาร 100,000ครับ 210,500 หาร 100,000ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครเสร็จกด4โอ้คนแรกครับปุณ พิชวิมัน เขมิสรา กนกพรนนทนพ สุนิสาธันวา เตวิท สุรศรี เพียบบริกูด แสดงว่าเข้าใจแล้ว
ครูครับงานมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฉลยเลยนะลูกนะ ตัดศูนย์ไป2ตัวแล้วก็ข้างบนตัดไป2ตัว ได้เท่ากับ 2,105 หาร 1,000 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับหาร 1,000 เนี่ย3ตำแหน่ง
สามตำแหน่งครับ
โอเคตอบ 2.105 เยี่ยม
2.2.1
ใครถูกทั้ง4ข้อครับกดหมายเลข4ให้หน่อยใครถูกทั้ง4ข้อเอ้ยกดหมายเลข5ดีกว่า
ผม
ใครถูกทั้ง4ข้อกดหมายเลข5หน่อยครับ โอ้โห เยอะ สุดยอด พอตัดทอนตรงนี้เปลี่ยนหน่วยเป็นแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะครับรบกวนเวลาพวกเราเพียงแค่นี้แล้วก็ไม่มีใบงานไม่ต้องส่งนะวันนี้ไม่ต้องส่งนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาเรียน ในซูมนะครับแล้วก็เจอกันชั่วโมงหน้าวันศุกร์จะมาเจอเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมา
ครับ ได้ตั้ง 4,000 คะแนนครับ
เย่ขอบคุณมากครับวันศุกร์ได้เรื่องอะไรก็
บ๊ายบายครับ
ทำมาว่ากัน นะใครที่ผิดวันนี้ในแบบฝึกหัดก็กลับไปแก้เรียบร้อยนะบางคนแก้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงส่วนมากผิดแค่หน่วยอย่างเดียววิธีทำวิธีการถูกต้องละ
บ๊ายบายครับ
พลาดตรงที่หน่วยนะครับเปลี่ยนหน่วยไม่ได้เปลี่ยนหน่วยให้ครบเพราะฉะนั้นตรงนี้วันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดแล้วก็ค่อยไปปรับปรุงแก้ไขได้นะครับสบายมากก็วันนี้ขอบคุณมากครับเจอกันชั่วโมงหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้ผมได้ตั้ง4,000 5,000 คะแนนครับ
ดีค่ะ